ชายชราผู้น่าสงสารนั่งข้างรั้วโรงเรียน ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่เมื่อผู้อำนวยการกล่าวหาว่า เขาเป็นขโมยต่อหน้านักเรียนทั้งโรงเรียน 10 นาทีต่อมา คนทั้งสนามต้องยืนเงียบและผู้อำนวยการต้องคุกเข่าขอโทษ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ความลับอะไรที่ทำให้โลกทั้งใบต้องหยุดนิ่ง ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว เพราะตอนจบของเรื่องนี้จะทำให้คุณน้ำตาซึม ผู้อำนวยการโรงเรียนเดินผ่านหน้าประตูรั้วในยามเช้า ลมเช้าเย็นสบายพัดผ่านใบหน้าของเขา เด็กนักเรียนกำลังทยอยเดินเข้าโรงเรียนด้วยเสียงหัวเราะ แต่สายตาของเขาหยุดอยู่ที่ชายชราผมขาวที่นั่งข้างรั้ว เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งเต็มไปด้วยฝุ่นและโคลน มือเหี่ยวย่นของชายชราถือถ้วยเก่าที่ใส่เหรียญไม่กี่บาท ผู้อำนวยการขมวดคิ้วทันทีที่เห็น เขาเดินตรงเข้าไปด้วยสีหน้าบึ้งตึง มานั่งขอทานอะไรแถวนี้ เขาตวาดเสียงดัง นักเรียนบางคนหยุดมองด้วยความตกใจ ชายชราเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยความอ่อนล้า ข้าไม่ได้ขอใครข้าแค่พักเหนื่อย ผู้อำนวยการไม่ฟังแม้แต่น้อย เขาหันไปสั่งครูเวรให้ไล่ชายชราออกไป เขาอาจเป็นขโมยมาดูลาดเลาก็ได้ ชายชรากำถ้วยเหรียญแน่นร่างกายสั่นเทา นักเรียนหญิงคนหนึ่งรีบวิ่งเข้ามาหา เธอมีน้ำตาไหลเต็มแก้ม คุณตา คุณตาเป็นยังไงบ้าง เธอกอดชายชราแน่น ทุกคนหยุดนิ่ง ผู้อำนวยการมองด้วยความงุนงง เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นแล้วตะโกนใส่เขา เขาไม่ใช่ขโมย เขาคือคุณตาของหนู เสียงรอบข้างเงียบสนิท ครูหลายคนเริ่มกระซิบกันด้วยความตกใจ เด็กหญิงยื่นกระดาษจากกระเป๋านักเรียนให้ดู นี่คือจดหมายที่แม่ฝากมาบอกให้หนูรับคุณตาหลังเลิกเรียน ผู้อำนวยการหน้าซีดทันที เขาก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว มือเริ่มสั่นเล็กน้อยขณะรับจดหมายนั้นมาอ่าน เนื้อหาในจดหมายบรรยายถึงคุณตาที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาล ไม่มีใครรับกลับบ้านเพราะลูกหลานต้องทำงาน เขาไม่มีทางไปจึงมารอหลานสาวที่โรงเรียน ผู้อำนวยการหันกลับมามองชายชราที่นั่งนิ่งเหมือนรูปปั้น เสียงลมหายใจของเขาเริ่มดังในความเงียบ เด็กนักเรียนและครูทุกคนมองมาที่เขา แววตาของชายชรานิ่งสงบ แต่เต็มไปด้วยบาดแผลในใจ ผู้อำนวยการคุกเข่าลงช้าๆตรงหน้าชายชรา หัวของเขาก้มลงติดพื้น น้ำเสียงสั่นเครือดังออกมาเบา ฮ่าฮ่า ผมขอโทษผมเข้าใจผิดไปเอง ชายชรามองเขานิ่งดวงตาแดงเรื่อ ไม่มีคำพูดใดตอบกลับจากเขา เพียงแค่สายตาที่ทำให้ทั้งลานโรงเรียนเงียบงัน เสียงลมพัดผ่านใบไม้แผ่วเบา ผู้อำนวยการยังคุกเข่าอยู่ที่เดิม ทุกคนยังคงยืนนิ่งราวกับเวลาหยุดเดิน นักเรียนหญิงยังจับมือคุณตาไว้แน่น ขณะที่ดวงอาทิตย์เริ่มโผล่ขึ้นเหนือหลังคาโรงเรียน แสงแดดแรกกระทบกับถ้วยเหรียญเก่าในมือชายชรา ส่องประกายวาววับราวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เสียงกระดิ่งเข้าเรียนดังขึ้นเบาๆจากในอาคาร แต่ไม่มีใครขยับตัวแม้แต่นิดเดียว ชายชราหลับตาลงช้า ฮ่าฮ่าราวกับต้องการหลีกหนีจากสายตาทุกคู่ที่จ้องมอง มือของเขาค่อยๆวางถ้วยเหรียญลงบนพื้น แล้วใช้มืออีกข้างจับมือหลานสาวไว้แน่น แสงแดดยามเช้าส่องกระทบใบหน้าของเขา เผยให้เห็นริ้วรอยแห่งกาลเวลาที่เต็มไปด้วยเรื่องราว เด็กหญิงเงยหน้ามองคุณตาด้วยดวงตาเปียกชื้น เธอพูดเบาๆแต่ได้ยินไปทั่วทั้งลานโรงเรียน คุณตาหนูพาไปกินข้าวนะ ผู้อำนวยการยังไม่กล้าเงยหน้า หัวใจของเขาเต้นแรงผิดปกติ เหงื่อไหลจากหน้าผากลงมาถึงคาง ครูเวรเดินเข้ามาใกล้แล้วกระซิบเบา ฮ่าฮ่า เขาเป็นอดีตอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนนี้ เมื่อ 20 ปีก่อน ผู้อำนวยการตัวชาวาบทันที เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองชายชราอีกครั้ง สายตาทั้งคู่สบกัน แต่แววตานั้นเต็มไปด้วยความผิดหวัง ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งสนาม แม้แต่เสียงนกร้องก็เงียบลงอย่างน่าประหลาด นักเรียนเริ่มกระซิบกระซาบกันเบา ฮ่าฮ่า ครูบางคนก้มหน้าด้วยความละอาย เด็กหญิงพยุงคุณตาขึ้นจากพื้น เขาลุกขึ้นช้าๆแขนสั่นเทาแต่เต็มไปด้วยศักดิ์ศรี เท้าของเขาเหยียบลงบนพื้นราวกับจะย้ำว่าเขายังอยู่ตรงนี้ ผู้อำนวยการลุกขึ้นตาม แต่ยังไม่กล้าเอ่ยคำใดเพิ่มเติม ชายชรามองรอบๆลานโรงเรียนที่เขาเคยยืนสอน ภาพในอดีตฉายวาบในดวงตาเขาทุกมุม ห้องเรียนที่เขาเคยปัดฝุ่น กระดานดำที่เคยเขียนสูตรคณิตศาสตร์ ต้นไม้ที่เขาเคยปลูกยังยืนต้นอยู่ตรงมุมสนาม ดวงตาของเขารื้นน้ำอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะหัวใจยังจำทุกสิ่งได้แม้ผ่านไปนาน เด็กหญิงพยุงคุณตาเดินผ่านหน้าผู้อำนวยการช้า ฮ่าฮ่า ทุกสายตายังคงจับจ้อง ราวกับทุกลมหายใจของพวกเขารอคอยคำตอบบางอย่าง แต่ชายชราไม่ได้พูดอะไร เขาเดินตรงไปที่ม้านั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่ซึ่งเขาเคยนั่งดูนักเรียนวิ่งเล่นในวันสุดท้ายก่อนเกษียณ เสียงลมหายใจของเขานิ่ง แต่ดังก้องอยู่ในความเงียบของทุกคนที่มองเห็น ไม่มีใครพูด ไม่มีใครกล้าขัดจังหวะภาพตรงหน้า แม้แต่เสียงนาฬิกาก็เหมือนหยุดเดินในวินาทีนั้น ผู้อำนวยการเดินตามไปช้า ฮ่าฮ่า แต่ยังคงเว้นระยะห่าง เขาไม่รู้ว่าควรพูดอะไร หรือแม้แต่จะมองหน้าชายชรายังรู้สึกผิดเกินไป ใต้ต้นไม้ใหญ่ใบไม้เริ่มร่วงลงมาทีละใบ ชายชราเอื้อมมือไปรับใบไม้หนึ่งใบอย่างแผ่วเบา เขามองมันราวกับเป็นสิ่งล้ำค่า เด็กหญิงนั่งข้างๆไม่พูดอะไรเพียงแค่ยิ้มอ่อนโยนให้คุณตา เสียงสายลมพัดผ่านเบา ฮ่าฮ่า พัดเอาความอึดอัดใจไปจากบางคน แต่ทิ้งไว้ด้วยความสำนึกในใจของอีกหลายคน ครูคนหนึ่งค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ชายชรา เป็นครูรุ่นใหม่ที่ไม่เคยรู้จักอดีตอาจารย์ใหญ่ผู้นี้มาก่อน แต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเคารพ เขายกมือไหว้อย่างช้าๆแล้วกล่าวเบา ฮ่าฮ่า ขอบคุณที่ท่านเคยสอนรุ่นพ่อแม่ของพวกเรา ชายชราเพียงยิ้มบางๆไม่ได้ตอบกลับ แต่แววตาอบอุ่นนั้นบอกทุกอย่าง ผู้อำนวยการยืนห่างออกไป ในใจเต็มไปด้วยคำถามและความรู้สึกผิด เขาย้อนคิดถึงท่าทีที่หยาบคาย เสียงตวาดในตอนเช้าที่เขาเองยังจำได้ชัด เขากำมือแน่นสูดหายใจลึก แล้วเดินเข้าไปใกล้ เสียงฝีเท้าของเขาทำให้ทุกคนหันมามอง ชายชราเงยหน้าขึ้นช้าๆสบตากับเขาอีกครั้ง ผู้อำนวยการยกมือขึ้นอย่างหนักแน่น ค้อมตัวลงต่ำกว่าครั้งก่อน น้ำเสียงเขาสั่นแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ผมจะไม่มีวันลืมบทเรียนในวันนี้ ขอบคุณครับอาจารย์ แสงแดดลอดผ่านกิ่งไม้ ตกลงบนไหล่ของชายชรา และผู้อำนวยการที่ยืนค้อมตัวอยู่ตรงหน้า เด็กนักเรียนเริ่มทยอยเดินเข้ามาใกล้ ทีละคนสองคนจนกลายเป็นวงล้อมเงียบ ฮ่าฮ่า ไม่มีคำสั่งจากใคร ไม่มีเสียงบอกให้ทำ แต่ทุกคนต่างรู้สึกเหมือนกันในใจ ชายชราหลับตาลงอีกครั้ง ใบหน้าของเขาเปื้อนรอยยิ้มที่สงบ และเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เขายังคงนั่งนิ่ง ราวกับภาพหนึ่งในความทรงจำที่ไม่มีวันเลือนหาย แสงแดดอ่อนยังคงส่องลอดใบไม้ลงมาช้า ฮ่าฮ่า เสียงลมหายใจของชายชรานิ่งสงบ เงียบเกินกว่าจะรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ เด็กหญิงขยับตัวเข้าใกล้คุณตาอีกนิด เธอจับมือของเขาไว้แน่นขึ้น มือของเขาเย็นลงเล็กน้อย แต่ยังอบอุ่นสำหรับหัวใจดวงน้อยของเธอ ผู้อำนวยการเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่า แววตาเขาเปลี่ยนไปไม่มีความแข็งกร้าวเหลืออีกแล้ว เขาหันไปสั่งครูด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ช่วยพาคุณลุงเข้าไปในอาคารก่อนขอให้ได้พักผ่อนสบายกว่านี้ ครูรับคำอย่างเคารพ เด็กนักเรียนหลายคนช่วยกันยกถ้วยเหรียญเก่า และเสื้อคลุมที่ชายชราวางไว้ เมื่อเขาลุกขึ้นยืนเด็กหญิงก็ยังจับมือไม่ปล่อย ก้าวเท้าของเขาช้าและหนัก แต่มั่นคง ทุกคนเปิดทางให้พวกเขาเดินผ่าน สายตาแต่ละคู่เต็มไปด้วยความเคารพ บางคนเริ่มปรบมือเบา ฮ่าฮ่า เสียงปรบมือค่อยๆดังขึ้นทีละน้อย จนกลายเป็นเสียงที่ก้องไปทั่วสนามโรงเรียน ไม่มีใครร้องขอ ไม่มีใครสั่ง มันคือการขอโทษที่ส่งผ่านด้วยการกระทำ ชายชราหยุดยืนกลางวงปรบมือ หันมามองหน้าผู้อำนวยการอีกครั้ง คราวนี้เขาเอื้อมมือออกมา สัมผัสเบาๆที่ไหล่ของชายผู้นั้น ผู้อำนวยการนิ่งไปชั่วครู่ แล้วก้มศีรษะลงต่ำด้วยหัวใจที่อ่อนน้อมที่สุด ขอบคุณที่ให้อภัย เขากล่าวด้วยเสียงแทบไม่เป็นคำ ชายชราเพียงยิ้มบางๆอีกครั้ง จากนั้นจึงหันกลับไปมองอาคารเรียนที่เขาเคยสร้าง สายตานั้นเต็มไปด้วยความทรงจำ แววตาแฝงด้วยความอาลัย แต่ยังอบอุ่น เขาก้าวเท้าต่อไปช้า ฮ่าฮ่า มุ่งหน้าสู่ประตูที่เขาเคยเปิดด้วยมือของตัวเองหลายพันครั้ง แสงแดดตอนสายเริ่มแรงขึ้น แต่ทุกคนยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครพูด ไม่มีใครเคลื่อนไหว เพราะทุกหัวใจยังจมอยู่กับภาพที่ไม่มีวันลืมเลือน เด็กหญิงจับมือคุณตาแน่นขึ้น เธอรู้โดยไม่ต้องมีคำพูดว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญในชีวิตของเธอ เสียงของเด็กชายคนหนึ่งดังขึ้นเบา ฮ่าฮ่า คุณตาเคยเป็นอาจารย์ใหญ่เหรอครับ ชายชราเปิดตาขึ้นมองหน้าเด็กชายคนนั้น แล้วพยักหน้าน้อยๆพร้อมรอยยิ้ม เคยสิ โรงเรียนนี้คือบ้านของข้า น้ำเสียงเขานุ่มนวลแต่หนักแน่นจนทุกคนเงียบฟัง ข้าเคยสอนเด็กหลายรุ่นให้เติบโตเป็นคนดี ไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนนอกจากให้พวกเขาจำว่า ความเมตตาสำคัญที่สุด ผู้อำนวยการเงยหน้ามองชายชราด้วยความสำนึก คำพูดสั้นๆเหล่านั้นฟังแล้วเหมือนถูกตอกลึกในใจ เขาหลับตาแน่นสูดลมหายใจอีกครั้ง นักเรียนเริ่มนั่งลงรอบๆต้นไม้ บางคนวางข้าวกล่องไว้หน้าคุณตา บางคนยื่นน้ำดื่มด้วยมือเล็กๆของพวกเขา ชายชรารับไว้อย่างอ่อนโยน ไม่มีถ้อยคำใดที่มากไปกว่ารอยยิ้มและสายตาแห่งความขอบคุณ ครูอีกคนเดินถือไมโครโฟนออกมาจากอาคารเรียน เขายื่นให้ผู้อำนวยการด้วยสีหน้าจริงจัง ให้ทุกคนรู้จักท่านครับ ผู้อำนวยการรับไมโครโฟนด้วยมือสั่นเล็กน้อย เขาหันไปมองชายชราอีกครั้งก่อนจะพูดด้วยเสียงมั่นคง วันนี้เราทุกคนได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่สุด ไม่ใช่จากหนังสือไม่ใช่จากห้องเรียน แต่จากชายชราผู้เคยเป็นรากฐานของโรงเรียนนี้ เสียงปรบมือเริ่มดังขึ้นช้าๆจากนักเรียนบางคน แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่ากระหึ่มไปทั่วลานโรงเรียน ชายชรานั่งนิ่ง น้ำตาคลอเบ้าด้วยความซาบซึ้ง ราวกับหัวใจของเขากลับมาเต้นอีกครั้งด้วยความอบอุ่น ขณะที่เสียงปรบมือยังไม่จางหายไป นกฝูงหนึ่งบินผ่านเหนือศีรษะ ทุกคนเงยหน้ามอง แต่สายตาของชายชรายังคงมองตรงไปยังอาคารเรียนเก่าแก่ ที่เขาเคยยืนสอนด้วยหัวใจทั้งดวงของเขา เมื่อชายชราเดินเข้าใกล้ประตูอาคารเรียน เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังเบาๆก้องสะท้อนในใจของทุกคน ประตูไม้เก่าบานนั้นยังคงอยู่ มีรอยขีดข่วนเล็กน้อยจากกาลเวลา เขายื่นมือออกไปแตะที่ลูกบิด นิ้วมือสั่นเล็กน้อย ผิวสัมผัสของโลหะเย็นเยียบ แต่หัวใจของเขาอุ่นกว่าที่เคย เขาค่อยๆเปิดประตู บานประตูส่งเสียงเอียดแผ่วเบา กลิ่นของห้องเรียนเดิมยังคงชัดเจน กลิ่นชอ กลิ่นหนังสือเก่า และกลิ่นของอดีตที่ฝังอยู่ในผนังทุกแผ่น ชายชราเดินเข้าไปทีละก้าว ดวงตากวาดมองไปรอบห้อง โต๊ะครูตรงหน้ากระดานดำด้านหลัง ทุกอย่างยังคงอยู่ แม้บางอย่างจะเปลี่ยนไป แต่ความทรงจำไม่เคยจากเขาไปไหน เขาเดินไปหยุดหน้ากระดานดำ มองมันนิ่งนานราวกับได้ย้อนเวลากลับไป เด็กหญิงยังอยู่ข้างๆไม่ยอมปล่อยมือ เธอมองคุณตาด้วยสายตาอ่อนโยน เต็มไปด้วยความรักและศรัทธา ชายชราหยิบชอล์กแท่งหนึ่งจากถาด เขาเขียนช้าๆบนกระดาน ตัวหนังสือค่อยๆปรากฏขึ้น ลายมือสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง ครูไม่เคยจากไปไหนครูอยู่ในใจลูกศิษย์เสมอ เด็กหญิงอ่านข้อความจบแล้วเงยหน้ามองเขา น้ำตาเริ่มไหลอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว เสียงข้างหลังเงียบสนิท ครูและนักเรียนที่ตามเข้ามาหยุดยืนอยู่หน้าห้อง อ่านประโยคที่เขาเขียนไว้ด้วยหัวใจที่เต้นช้าลง ราวกับให้เกียรติ ราวกับเข้าใจในทุกถ้อยคำ ชายชราวางชอล์กลงอย่างเบามือ แล้วยืนเงียบมองข้อความนั้นอีกครั้ง ลมหายใจของเขายาวและลึก ในแววตามีทั้งความสุขความโศก และความสมบูรณ์ในคราวเดียวกัน เขาหันไปหาหลานสาว มือที่จับกันแน่นยิ่งกว่าก่อนหน้านี้ เธอยิ้มให้เขา แล้วเอ่ยเบา ฮ่าฮ่า หนูดีใจที่คุณตามาที่นี่ ชายชราเพียงพยักหน้า ก่อนจะหันกลับไปมองห้องเรียนอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย ราวกับจะเก็บมันไว้ในความทรงจำให้แน่นที่สุด แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างห้องเรียน ฝุ่นละอองในอากาศลอยช้าๆท่ามกลางแสงนั้น ชายชรายืนนิ่งอยู่กลางห้อง เสียงนาฬิกาเดินช้าแต่ชัดเจน เขาก้าวออกจากห้องเรียนอย่างเงียบงัน สายตาสุดท้ายยังคงหันกลับไปมองกระดานดำ ข้อความที่เขาเขียนยังชัดเจน เหมือนคำสั่งเสียของหัวใจครูคนหนึ่ง เมื่อเขากลับออกมาสู่ลานหน้าอาคาร นักเรียนและครูที่ยืนรออยู่ต่างแยกทางให้ ไม่มีเสียงพูดไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงความเงียบที่หนักแน่นและเต็มไปด้วยความเคารพ ผู้อำนวยการยืนรออยู่ข้างหน้า แววตาของเขายังคงสั่นไหว แต่ครั้งนี้ไม่มีความกลัว มีเพียงความตั้งใจและสำนึกอย่างแท้จริง เขาเดินเข้าไปหาชายชราอีกครั้ง แล้วยื่นมือออกไป มือของเขาสั่นน้อย ฮ่าฮ่า แต่มั่นคงและเปิดเผย ชายชรามองมือนั้นครู่หนึ่ง ก่อนจะเอื้อมมือออกไปจับไว้ มือของทั้งสองสัมผัสกันช้า ฮ่าฮ่า เหมือนรอยร้าวระหว่างรุ่นที่ถูกเยียวยา เสียงลมหายใจของผู้คนรอบข้างเงียบลงจนแทบไม่มีใครกล้าหายใจแรง ผู้อำนวยการพูดด้วยเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่น ขอให้ผมได้เป็นลูกศิษย์ของท่านอีกสักครั้ง ชายชรายิ้มกว้างขึ้นเล็กน้อย รอยยิ้มนั้นไม่ได้มีเพียงความพอใจ แต่มันคือการให้อภัยอย่างสมบูรณ์ เสียงนกจากต้นไม้ใหญ่เริ่มขับขานเบา ฮ่าฮ่า ราวกับโลกภายนอกเริ่มหายใจ พร้อมกับหัวใจของทุกคนในลานเรียน เด็กหญิงเงยหน้ามองคุณตาด้วยดวงตาเปล่งประกาย เราไปทานข้าวกันนะคะหนูหิวแล้ว เสียงนั้นเรียบง่ายแต่ปลุกชีวิตกลับคืน ชายชราหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะของเขานุ่มนวลและสดใส เหมือนคนที่ปลดปล่อยภาระที่แบกมานาน เขาหันไปมองผู้อำนวยการอีกครั้ง ชีวิตของครูไม่ได้อยู่ที่ห้องเรียนเท่านั้น แต่มันอยู่ที่การทำให้คนเรียนรู้ที่จะเห็นค่าของกันและกัน ผู้อำนวยการพยักหน้าช้า ฮ่าฮ่า เขาจำประโยคนั้นได้ดี ราวกับมันคือบทเรียนที่ไม่มีในตำรา และไม่มีวันลืมในชีวิตนี้อีกเลย ชายชราเอื้อมมือไปลูบศีรษะหลานสาวเบา ฮ่าฮ่า สัมผัสนั้นเต็มไปด้วยความรักที่ลึกซึ้ง เธอยิ้มกว้างดวงตาเป็นประกายสดใส จับมือคุณตาไว้แน่นไม่ปล่อย ทั้งสองค่อยๆเดินออกจากลานโรงเรียน ก้าวเท้าอย่างช้า ฮ่าฮ่า แต่มั่นคงและอบอุ่น ผู้อำนวยการและครูทุกคนยืนส่งอยู่เงียบ ฮ่าฮ่า ไม่มีเสียงใดเอ่ยตาม เพราะหัวใจแต่ละดวงกำลังพูดกับตนเองอยู่เงียบ ฮ่าฮ่า บทเรียนในวันนี้ไม่ได้มีอยู่ในหนังสือเล่มไหน แต่ทุกคนจะจดจำมันตลอดชีวิต เมื่อชายชราและหลานสาวเดินถึงประตูรั้วหน้าโรงเรียน เขาหยุดยืนอีกครั้ง หันกลับมามองอาคารหลังเดิม ดวงตาเต็มไปด้วยประกายที่บอกเล่าความภาคภูมิ แม้ไม่มีคำพูดออกจากปาก แต่ทุกคนรู้ว่าเขากำลังอำลา ไม่ใช่ด้วยความเศร้า แต่ด้วยความอิ่มเต็มในหัวใจ เขาพยักหน้าให้ผู้อำนวยการเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะเดินออกไปช้าๆสู่แสงแดดยามสายที่สว่างกว่าเดิม ลมอ่อนพัดผ่านสนามหญ้า ใบไม้แห้งปลิวตามทางที่เขาเดินผ่าน นักเรียนบางคนยังคงยืนมองอยู่ด้วยแววตาอ่อนโยน เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆจากนักเรียนชายแถวหลัง ครูคนนั้นคือฮีโร่ของจริงเลยนะ เด็กอีกคนพยักหน้าเห็นด้วย รอยยิ้มเล็กๆเริ่มปรากฏบนใบหน้าของหลายคน ผู้อำนวยการยังยืนอยู่ที่เดิม มองแผ่นหลังของชายชราจนลับตา มือของเขากำแน่นอยู่ข้างลำตัว ไม่ใช่เพราะความโกรธหรืออับอายอีกต่อไป แต่เป็นความมุ่งมั่น เขาหันกลับไปมองโรงเรียนของเขา มองนักเรียนที่ยังยืนอยู่เต็มลาน ในใจเขารู้ดีว่าโรงเรียนนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันจะดีขึ้น เพราะเขาได้เรียนรู้จากบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต จากชายชราผู้นั้น ครูที่ไม่เคยจากไปไหนเลยจริง ฮ่าฮ่า เสียงระฆังเลิกเรียนดังขึ้นเบาๆจากอาคารเรียน นักเรียนเริ่มทยอยเดินกลับบ้าน แต่หลายคนยังเหลียวมองไปทางประตูโรงเรียน ราวกับหวังจะเห็นชายชราเดินกลับมาอีกครั้ง ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อนของยามบ่าย แสงอาทิตย์ตกกระทบกระจกหน้าต่างห้องเรียน สะท้อนเป็นประกายระยิบระยับ ภายในห้องผู้อำนวยการแสงลอดผ่านผ้าม่านผืนเก่า เขานั่งอยู่ลำพัง มองภาพเก่าบนโต๊ะไม้สีน้ำตาลเข้ม เป็นภาพถ่ายเก่าของอาจารย์ใหญ่ในอดีตกับนักเรียนรุ่นแรกของโรงเรียน ใบหน้าในภาพยิ้มกว้างท่ามกลางรอยยับของกาลเวลา ผู้อำนวยการยกมือขึ้นแต่รูปนั้นเบา ฮ่าฮ่า เขาไม่เคยรู้เลยว่าชายในภาพจะเดินเข้ามาสั่นสะเทือนโลกภายในของเขาในวันนี้ เขาหยิบปากกาเปิดสมุดบันทึกประจำวัน เขียนบันทึกลงไปด้วยลายมือช้า ฮ่าฮ่าวันที่ 22 มิถุนายน วันนี้ข้าพเจอครูคนหนึ่ง ครูที่ไม่ได้สอนด้วยตำรา แต่สอนด้วยความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง เขาวางปากกาลงหายใจลึกอีกครั้ง ก่อนจะลุกขึ้นเดินไปที่ชั้นหนังสือ หยิบแฟ้มเก่าที่เต็มไปด้วยบันทึกโรงเรียนในอดีต เขาเปิดไปยังหน้าแรกที่มีลายมือเขียนไว้ว่า ครูคือรากฐานของทุกสิ่ง และวันนี้เขาเพิ่งเข้าใจความหมายของมัน ภายนอกแสงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า เสียงนกเริ่มเบาลง เด็กหญิงกับชายชราเดินอยู่ริมถนนข้างโรงเรียน มือยังคงจับกันแน่น ชายชราหยุดมองท้องฟ้าที่กำลังเปลี่ยนสี ใบหน้าของเขานิ่งสงบ รอยยิ้มจางๆบนใบหน้าแสดงถึงความพอใจ หลานสาวเงยหน้ามองคุณตาแล้วพูดเบา ฮ่าฮ่าวันนี้คุณตาสอนใครอีกหลายคนเลยนะคะ เขาไม่ตอบ เพียงยิ้มให้ แล้วก้มลงมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง เหมือนจะบอกว่าหน้าที่ของเขายังไม่จบ และโลกนี้ยังต้องการบทเรียนอีกมากมายจากหัวใจของครูคนหนึ่ง แสงสุดท้ายของวันค่อยๆลับขอบตึกสูงที่อยู่ไกลออกไป ถนนสายเล็กๆที่ทั้งสองเดินผ่านเต็มไปด้วยเงายาวของยามเย็น ลมพัดเอื่อยๆทำให้เสื้อคลุมของชายชราสะบัดเบา ฮ่าฮ่าเขาหยุดอยู่หน้าร้านข้าวแกงเล็กๆมุมถนน กลิ่นอาหารหอมลอยออกมาแตะจมูก เด็กหญิงเงยหน้ามองคุณตาแล้วยิ้มกว้าง คุณตาอยากกินอะไรเดี๋ยวหนูเลี้ยงเองนะคะ ชายชราหัวเราะเบาๆเสียงนั้นเต็มไปด้วยความสุข เขาพยักหน้าแล้วเดินเข้าไปพร้อมหลานสาว เจ้าของร้านซึ่งเป็นหญิงวัยกลางคนชะงักเมื่อเห็นชายชรา เธอจ้องมองอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะอุทานเบา ฮ่าฮ่าอาจารย์ชัย ใช่ท่านหรือเปล่าคะชายชราหยุดแล้วหันไปมอง แววตาเขาเปลี่ยนไปทันที เขาพยักหน้าน้อย ฮ่าฮ่าหญิงเจ้าของร้านเดินเข้ามาใกล้ น้ำตาเริ่มไหลลงมาโดยไม่รู้ตัว ท่านเคยสอนดิฉันตอนป.4 ค่ะ ท่านยังจำได้ไหม ชายชราพิจารณาใบหน้าเธอครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มอย่างอบอุ่น เด็กหญิงมาลี ที่นั่งแถวหน้าต่าง เธอร้องไห้หนักขึ้นแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข หนูไม่มีวันลืมเลยค่ะว่าท่านเคยปกป้องหนูจากเพื่อนที่แกล้ง เด็กหญิงยิ้มพลางมองไปรอบๆด้วยความตื่นเต้น เธอเพิ่งเริ่มเข้าใจว่าคุณตาของเธอคือใครในสายตาของผู้คน หญิงเจ้าของร้านจัดโต๊ะให้อย่างรีบเร่ง เธอนำอาหารที่ดีที่สุดวางตรงหน้าชายชราโดยไม่คิดเงิน นี่คือการตอบแทนเล็กน้อยค่ะอาจารย์ ชายชราเพียงพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่าน้ำเสียงของเขานุ่มนวล คำขอบคุณที่แท้จริงคือการที่เธอยังเป็นคนดีอยู่ทุกวันนี้ คำพูดนั้นทำให้เจ้าของร้านยิ้มทั้งน้ำตา ข้างนอกร้านเริ่มมีผู้คนทยอยเดินผ่าน บางคนหันมามองบางคนหยุดทักทาย ข่าวลือของชายชราผู้เคยเป็นอาจารย์ใหญ่กำลังแพร่กระจาย แต่เขาไม่พูดอะไร เพียงนั่งเงียบๆกินข้าวกับหลานสาว ในดวงตาเต็มไปด้วยความสงบ ความวุ่นวายในชีวิตค่อยๆจางหายไปทีละนิด เมื่อใจรู้ว่า ยังมีคนจำคุณค่าของเราได้แม้ผ่านไปหลายสิบปี หลังจากมื้อเย็นอันแสนเรียบง่ายจบลง ชายชรานั่งจิบน้ำชาอุ่นจากถ้วยกระเบื้องเก่า สายตาเขาเหม่อมองไปยังถนนที่เริ่มมืดลงทีละน้อย ไฟริมทางเปิดทีละดวงสว่างไสวในความเงียบของค่ำคืน เด็กหญิงนั่งข้างๆกอดแขนเขาไว้แน่น เสียงรถวิ่งผ่านเป็นระยะ แต่ภายในใจของชายชรานั้นเงียบสงบ เขายิ้มให้ตัวเองเงียบ ฮ่าฮ่า ไม่ใช่เพราะความสุขล้นเหลือ แต่เพราะความพอใจที่เรียบง่าย คุณตา เสียงของหลานสาวดังขึ้นเบา ฮ่าฮ่า ถ้าวันหนึ่งหนูโตหนูอยากเป็นเหมือนคุณตา ชายชราหันมามองเธอด้วยแววตาอ่อนโยน อย่าเป็นเหมือนตาเลย แต่จงเป็นตัวของลูกเองที่ดีกว่าตา เด็กหญิงนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าแรง ฮ่าฮ่า แต่คุณตาต้องอยู่กับหนูไปนานๆก่อนนะ ชายชราหัวเราะเบาๆแล้วลูบผมเธออย่างอ่อนโยน ตาจะอยู่ ตราบใดที่ลูกยังเชื่อในความดี ลมค่ำพัดมาอีกครั้ง ร้านข้าวแกงเริ่มเก็บโต๊ะเจ้าของร้านส่งยิ้มให้ทั้งสอง คืนนี้พักที่บ้านหนูก็ได้นะคะอาจารย์ห้องเล็กๆ แต่ใจเต็มไปด้วยความเคารพ ชายชรามองหน้าเธอเงียบๆก่อนจะพยักหน้า ขอบใจ น้ำใจของเธอมีค่ามากกว่าบ้านหลังใหญ่หลายพันหลัง หญิงเจ้าของร้านรีบเปิดประตูพาเขาเข้าไปด้านใน ห้องเรียบง่ายแต่สะอาดและอบอุ่น มีกลิ่นสบู่และกลิ่นผ้าสะอาดจาง ฮ่าฮ่า ชายชราวางตัวลงบนที่นอนเบา ฮ่าฮ่า เสียงเตียงไม้ร้องเบาๆเมื่อเขานั่งลง เขามองไปยังเพดานไม้ที่เก่าแต่แข็งแรง หลานสาวนั่งข้างๆไม่พูดอะไร มือยังคงจับมือคุณตาไว้แน่น ชายชราหลับตาลงช้า ฮ่าฮ่า รอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้า ราวกับเขาได้วางหัวใจไว้ในที่ที่อบอุ่นที่สุดแล้ว ไม่ใช่เพราะสถานที่ แต่เพราะผู้คนที่อยู่รอบข้าง ที่ยังจำเขาได้ และรักเขาด้วยหัวใจจริง ฮ่าฮ่า เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมแสงแดดอ่อนที่ลอดผ่านหน้าต่างไม้ เสียงนกร้องเบาๆปลุกเมืองเล็กๆให้ตื่นขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ชายชราลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ร่างกายอาจเหนื่อยล้า แต่หัวใจกลับรู้สึกเบากว่าที่เคย เด็กหญิงยังคงหลับอยู่ข้างๆมือเธอจับมือเขาไว้แน่นตลอดทั้งคืน เขาหันมามองใบหน้าเล็กๆนั้นด้วยแววตาเปี่ยมด้วยความรัก ก่อนจะหันมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงแดดกระทบยอดไม้เป็นประกายระยิบระยับ เขาสูดลมหายใจลึกครั้งหนึ่ง แล้วหลับตาลงอีกครั้งอย่างสงบ เวลาผ่านไปไม่นาน เสียงเด็กหญิงเริ่มขยับตัวเธอค่อยๆ ลืมตา คุณตา ตื่นได้แล้วค่ะแดดมาแล้วนะ ไม่มีคำตอบใดกลับมาในทันที เธอนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วเขย่ามือคุณตาเบา ฮ่าฮ่า คุณตา เสียงเรียกเริ่มสั่น เธอขยับเข้าไปใกล้จับมือเขาแน่นขึ้น รอยยิ้มยังอยู่บนใบหน้าของชายชรา แต่ไม่มีเสียงตอบกลับอีกแล้ว ความเงียบเข้ามาแทนที่ น้ำตาค่อยๆไหลจากดวงตาของเธอโดยไม่รู้ตัว แต่ท่ามกลางความเศร้า ในหัวใจของเด็กหญิงกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่น เพราะเธอรู้ว่าคุณตาจากไปอย่างสงบ ในสถานที่ที่อบอุ่น ท่ามกลางผู้คนที่เคารพรัก และในวันที่เขาได้เห็นคุณค่าของตนเองอีกครั้ง วันนั้นโรงเรียนหยุดเรียนครึ่งวัน มีพิธีรำลึกถึงชายชราผู้หนึ่ง ไม่ใช่เพียงเพราะเขาเคยเป็นอาจารย์ใหญ่ แต่เพราะเขาคือครูที่แท้จริงของหัวใจผู้คน ชื่อของเขาถูกจารึกไว้บนแผ่นป้ายเล็กๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าโรงเรียน พร้อมข้อความเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ผู้ให้แสง แม้ยามสุดท้ายของชีวิต และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกเช้าก่อนระฆังเข้าเรียนดัง เด็กนักเรียนจะยืนสงบนิ่งตรงหน้าต้นไม้ต้นนั้น เพื่อรำลึกถึงครูคนหนึ่ง ที่แม้จะจากไป แต่แสงแห่งเมตตาและความดีของเขา ยังคงส่องสว่างอยู่ในใจของทุกคน ตลอดไป